ต้องมานั่งแบบสาธยาย พูดแบบพักมึงหรอกไอ้เหี้ย
ทำงานทุกวันไลฟ์ทุกวันจริงๆไลฟ์แม่งดีนะแม่งจะได้เห็น
ล็อกเครื่องล็อกเครื่อง
ดีเว้ยให้เราได้เห็นเว้ยอืมใช่ใช่
เห็นเห็นว่าแบบพวกมึงทำอะไร
มึงทำจริง
มึงจะป่วนหรือเปล่าอะไร
เดเลดเดเลดเดเลดเจอนะ
อยู่ไหน
แมทเทพ
เอารถตักเป็นอะไรเป็นบนก็ได้
ปิดหน้าต่าง
ไม่มีรูน
ไม้เล่นไปแล้วเหรอแมทเทพ
ยังไม่ได้เล่นกดไม่ทัน ได้เครื่องปะ
ไม่ได้
ได้ได้ได้
ปิดหน้าต่าง
เดี๋ยวรอช่วย
โหยเหี้ยเห็นรถแตกแล้วกูท้อเลยอ่ะไม่ไม่กล้าวิ่งไปเลยอ่ะ
มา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 หาผมมาหาผม ตีไม่โดนตีไม่โดน เครื่องเครื่องอีกนะอีกลงไปเครื่องเสร็จ มันกลับไปหานัด
โหน่ารอบนี้น่าจะหยิบไฟฉายมาว่ะ
ดีไอ้เหี้ย
กลับมากลับมาหาผม
มาเพื่อนมันกลับมา
อยู่กับเต้อยู่กับเต้
กลับมาหาผมกลับมาหาผม หลอกไฟหลอกไฟ
เพื่อนมีวีเมคอิท
คุณคุณเอาจริงเหรอคุณมั่นใจมากอ่ะ
ทำไมอะวะ
เขาปั่นต่อไง
ใจคอนะ
วนตรงนี้ทั้งวันนะเอาดิ ผมไปก็ได้เอาไปละ หลงอยู่ในนั้นอ่ะกูมาแล้วกูไปแล้วเอ้ย
ไล่ผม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 มาแล้วไล่ผมมาแล้ว
อะไร
เมดดีอยู่
รถตักเล่นได้นะเห็นตัว
เมดโคตรดีเลยอะฝั่งฝั่งหน้าหน้าต่างบ้านฟ้า
แค่หน้าต่างละ ผมต้องเสียไม้ไม้เทพแล้วนะ
เสียเสียเสีย
เอาแน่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  กันไปเลย
ไม่ไม่ไม่มันมันหลอกให้เพิ่ม
กันไปเลย กันไปเลย
เอาไล่ต่อนะ
อยู่กับผมไปไปไปรถตัก อยู่กับผมอยู่กับผม
ตามอยู่พี่อมตามอยู่เมเทพตรงนั้นถ้ากั้นตรงนั้นก็มาโดดบ้านฟ้าได้อะทันอยู่อะ
ไม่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 กลับไปกลับไปเห็นสองคน
<laughs> เมื่อกี้หาจริงวะ
หลบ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 เพียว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 เห็นมั้ยน่ะ
เสร็จอยู่แล้ว ตามมาต่อเลยมา เอายังไง เอายังไงพ่อหนุ่ม
โหเฮียหน้าต่างแม่งรับกันสัสๆแต่ฝั่งหน้าต่างบ้านฟ้า
กั้นไป
ว้ากับอะไร
อ่ะมันกั้นไปกั้นไปมันกั้นไป
โดดซ้ายออกมาเป็นเมเทพหน้าต่างใกล้
เข้าหน้าไปก่อน สตันยานนะพ่อหนุ่ม ไปไหนไม่รู้นะโอเค
ตามนัดพี่อ๊อฟ
ผมปั่นตรงแมทเทพเสร็จละ
กั้นกั้นนัดกั้น
อืมให้มันให้มันกันไป โอ้กันอย่างนี้มึงตาย
มีรถตัดเอ้ยมีรถแตกเครื่องหนึ่ง
รถแตกจะเสร็จแล้ว
เพื่อนปั่น
เพื่อนปั่นอยู่
ก็เสร็จละ
คู่โนวันหรือเปล่านะ
โจมตีแบบไร้เวทมนต์
กูไม่วนต่อแล้วเพื่อนกูไปไหนแล้ว <coughs> เปิดเลยครับประตูบูนอ่ะ ผมมาแล้วครับ
มันเปิดเหรอมันเปิดให้ปะ
อ้าวไม่มีคนเปิดแล้วนี่
เจอเจอ เจอพี่
เมเทพตรงนั้นน่ะรับนัดเปิดไปแล้ว <coughs> น่าใช่ไปแล้ว
พี่บ้านฟ้า
พับขังมาเลย
พับไม่ได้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 
เดี๋ยวนะไปรับ
กูอะ มันกำลังไปประตูบูน
มามามา
ออกได้ใช่ไหม ไม่เอาแล้วเหรออ๋อดักบูน
โอ้โหโอ้โหแล้วโกธา ไอ้เหี้ยสลับกันหน้าต่างไปดิมึง
ออกได้ออกได้
โหหน้าต่างลับขนาดนี้โคตรเดือด ออซัมว่ะ
อซีเหรอ
กูจะอ้วกแล้วนะ
เอาอีกแล้วว่าตอนเนี้ย
มีรูน มีเช็คบ้านฟ้าให้
ตรงที่เต้เดินไปเครื่องนั่นน่ะเช็คให้หน่อย
หยอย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 
ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านฟ้าไม่มี
หยอยหยอยไป ไม่มีไม่มี ตรงนี้โทเทมขาว
โอเค
บ้านฟ้าขาว
หยอยนะ
ตามกูแล้ว เพื่อนหลบเลย
อ่าเตะจากที่เราอยู่แล้วที่ผมเดินไปทางขวาขาว ก็เหลือก็เหลือข้างบนแล้วล่ะ ถ้าปั่นได้ปั่นก่อน
เดี๋ยวดูให้
เย็ดแม่มันจะหน้าต่างตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
เออจริงจริงอยู่บนอยู่บน ดึงอยู่ดึงอยู่ เบสเมนต์มานัด
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเหมือนบ้านใหญ่
บาร์บีคิว มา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 
เพื่อนอยู่ไหนนะพี่ปั่นอยู่ พี่ปั่นอยู่ไกลๆ
เพื่อนเพื่อนอยู่แนวนั้นอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
โอเคโอเค
ยอบดูซ้ายบนนะ
เจอผมนะผมลากไปบูน
ไอ้เหี้ยมาหาผม
ไม่ไปไม่ไปมันไม่ไป ไม่ไป
อยู่กับผมอยู่กับผม
มีปิดหน้าต่างนะมีปิดหน้าต่างนะ
มีป๊อป
เบสเมนต์บ้านกลาง
เลยเป็นเด้อ
กลับไปกลับไปกลับไป มันหาไม่เจอ
กูไปด้วยเพื่อนเฮียเครื่องเฮียนี่แม่ง
กลับไปแล้ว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 
ไม่มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเลย เมเทพสายเมเทพสายบอลนั้นเล่นแล้ว ตามมา โฮมบูน
ย้ายฝั่งมาบ้านเล็กแล้วพี่ บ้านเล็กขวา
Holy fucking shit ตีกูดิ กำลังกลับไปครับกำลังกลับไปบ้านฟ้าครับ
ไปเลยไปเลย
ไม่อยากล้มตรงนี้เลยล้มตรงนี้นี่เหี้ยเลยอ่ะ
บ้านใหญ่เบสเมนต์
อืม เขาเรียกว่าล้อหลอกนะน้องๆ
ไอ้เหี้ยร้อนหลอดน้องๆเป็นตัวเลย
เอามันเลี้ยว
ไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs>
อ่ะกูโดดนะอ่ะกูไม่โดดกูล็อกหลอกเหมือนกัน อ่ะกูโดดนะเอาดิเอาดิเอาดิเออเออกูโดดนะกูโดดนะ
ไม่ไม่ไม่เราเราต้นไม้เราต้นไม้มีเออเออ เราต้นไม้มีเราต้นไม้มีอีกแผ่นหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะมึงตีกูดิตีกูดิ เออแค่นั้นแหละกูไปแล้วเจอกันเพื่อน ขึ้นบ้านใหญ่
อยากกลับไปเปิดกล่องอ่ะ
เจอกันเพื่อนเต้ถอยแล้วเครื่องเสร็จอะ
อ่าฮะ
ไปแล้ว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 กูอยู่แล้วไอ้สัตว์ จะมาเป็นตัวเลย
เนียนกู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 เนียน ไปแล้วไปเอาตามไป
เรื่อง
บ้านเล็กฝั่งนู้นปั่นได้
โอ้โหกูโดนจุ๊บแน่ๆเลย
จูจุ๊บนะจูจุ๊บ
อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่ มันหายอ่ะมันมันหาไม่เจอเฉยมันอยู่มันก็หลง ไปทางบูนอ่ะ
เฮียเจอผม เฮียแล้วไง
ประตูนี้เก้าเก้าแล้ว
โอ้ย บูกลับไปตรงบูนนะ กลับไปเช็คประตูตรงบูน
อืมอืม เพื่อนมีไฟฉาย
ไม่มีไม้ไงไม่มีไม้เลยเปิดประตูบัตรวาเดนมาเนี่ยระวังนะ อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา
โอ้ยเหี้ยไม่ใช่ไฟฉาย
บัตรวาเดนบัตรวาเดนตรงเนี้ย
คุกไหนเนี่ย
บนเนิน
เทไปก่อนเพื่อน
ทำไรอ่ะ
เทไปก่อนเทไปก่อนเทไปก่อน คานไปเลยเตะคานไปก่อน
ทำไปก่อนแล้วรอช็อตไม่ออก
คานไป คานไปก่อนเลยจากตรงนี้เลย
ถูกว่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลยมันมันจูบอยู่แล้วล่ะเหลือคนเดียวอย่างเงี้ย มานะนัด
เพื่อนดึง
อืม
ไล่นัดนะ
กูแตกแล้ว อ้าวเฮียกูรอดเฉย แย่แล้
เฮ้ย
ว
เบดเมนเบดเมนบ้านใหญ่นะนัด แย่แล้ว
อ่ะกูชนแง่งอ่ะน้อง
มาแล้วว่ะ
ออกได้นะ
ออกได้ออกได้
อ้าว
ได้ชัวร์ปะเนี่ย เย้รอดเรื่อยเรื่อย เรื่องมันร้อนอย่างเงี้ย
แม่งไม่กล้าเลย
ไม่มีบัตรวาเดนเนาะแต่มันเปิดประตูให้เฉยเลย
แม่งไม่กล้าเลื่อยไอ้เหี้ยตรงไอ้แง่งตุ๊กตาที่